สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดฟกระดำทำเกษตรค่ะ วันนี้เห็นไหมคะ นี่คืออะไรเอ่ย คือหอมแบ่งนะคะ วันนี้กล้วยจะพามาปลูกหอมแบ่ง อันนี้จะผ่านการแช่น้ำแล้วก็ห่อผ้าขนหนูเปียกไว้หนึ่งคืนนะคะ ต้นเขาจะงอกออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆ นี่คือต้นหอมที่เราเพาะ แช่น้ำทิ้งไว้ค้างคืนสองคืนนะคะ อันนี้เขาก็จะแตกหน่อแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้เดี๋ยวกล้วยจะเอามา ลงดินนะคะ เดี๋ยวจะเอามาลงดินค่ะ นี่นะคะ โตเร็วค่ะ แบบนี้จะทำให้ ติดเร็วค่ะ แช่น้ำทิ้งไว้ค้างคืน เพราะเขาจะออกราก ออกรากแล้วก็ อืม แตกหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกไปโดยที่แบบว่า ห่างสักนิดนึง ต้องปลูกลงเยอะนะคะ เดี๋ยวเขาก็ติด นี่นะคะ ปลูกเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้กินค่ะ นี่ก็ เราก็จะ อึบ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  ทำแบบนี้จะติดง่ายค่ะเพื่อนๆ มาเร็วมาเร็วมาช่วยกล้วยปลูกเร็วๆ <laughs> หัวจะเล็ก อันนี้เราก็จะทำการเอาฟางมาคลุมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากี่วันต้นก็จะโตขึ้นมานะคะ